สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโลกของนิทาน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดาให้ทุกท่านได้ฟังกันครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มรับฟังกันเลยครับ บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา เป็นบทสวดมนต์ที่เชื่อกันว่า ใช้สำหรับอัญเชิญเทวดา มาร่วมประชุมฟังธรรม หรือรับฟังพระปริตรและแสดงไมตรีจิต ต่อเหล่าเทวดา โดยหวังให้เทวดามีความสุข และช่วยคุ้มครองมนุษย์ให้พ้นภัยอันตราย ตามคติความเชื่อทางพุทธศาสนา เทวดามักจะชื่นชอบการฟังธรรม ซึ่งมีเรื่องราวกล่าวไว้ในพุทธกาลว่า เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น มีเทวดาจากหมื่นจักรวาลมาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ บทสวดชุมนุมเทวดานี้มักนิยมสวดก่อนที่พระสงฆ์จะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนา เพื่อเป็นการเชื้อเชิญให้เหล่าเทวดามาร่วมรับฟังธรรม โดยมีความเชื่อว่าการที่เหล่าเทวดามาร่วมรับฟังธรรม จะช่วยปกป้องคุ้มครองมนุษย์ให้รอดพ้นจากภยันตราย และทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดพลังสามารถอำนวยอวยพรให้เกิดสิริมงคลแก่มนุษย์ได้ นอกจากนี้แล้วยังมีความเชื่อว่า ทุกๆสิบห้าวันบนสวรรค์นั้น จะมีการประชุมของเหล่าเทวดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และชั้นจาตุมหาราชิกา โดยมีพระอินทร์เป็นประธานในการประชุม และอัญเชิญพระพรหมมาร่วมแสดงธรรม ซึ่งพระพรหมที่แสดงธรรมอยู่เป็นประจำนั้นคือ สนังกุมารพรหม สนังกุมารพรหมนั้นเป็นที่เคารพของเทวดา เพราะเสียงของท่านไพเราะยิ่งนัก และมีคุณสมบัติแปดประการได้แก่ แจ่มใส ชัดเจน นุ่มนวล น่าฟัง กลมกล่อม ไม่แตกพร่า และมีความกังวาน และในการประชุมเทพสภาทุกครั้ง นอกจากจะมีการฟังธรรมแล้ว ในงานชุมนุมเทวดาแห่งนี้ ยังจะมีการนำรายชื่อมนุษย์ ที่ทำคุณงามความดีมาประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ว่ากันว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้ ถ้าทำดีจะถูกเทวดาจดชื่อไว้ในแผ่นทองคำ เทวดาที่ทำหน้าที่จดบัญชีพวกนี้ จะเป็นเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นเทพบริวารของท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ที่มีมากมายในทุกหย่อมหญ้า ผู้ใดที่กระทำความดี เกื้อกูลบิดามารดา เกื้อกูลสมณะ เกื้อกูลพราหมณ์ อ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ทำบุญรักษาศีลอุโบสถ เทวดาก็จะจดบัญชีไว้ในแผ่นทองคำ เมื่อถึงวันแปดค่ำ เทวดาผู้ใหญ่ก็มาตรวจดูบัญชีซ้ำ พอถึงวันสิบสี่ค่ำ โอรสของท้าวมหาราชทั้งสี่จะมาตรวจดูด้วยตนเอง พอถึงวันพระสิบห้าค่ำ เป็นรอบของท้าวมหาราชทั้งสี่ จะมาตรวจดูบัญชีด้วยตนเอง ก่อนจะพาเทพบริวารเหล่านั้นขึ้นไปเฝ้าพระอินทร์ และนำรายชื่อไปอ่านรายงานในสุธรรมาเทวสภา หากเทวดาในเทวสภานั้นได้ยินว่ามนุษย์ทำบุญกุศลน้อย เทวดาก็จะพากันเสียใจ ด้วยความคิดว่าต่อไปนี้เทวดาเก่าจะเสื่อมหาย เทวดาใหม่จะไม่อุบัติขึ้น เทพนครกว้างใหญ่นี้จะว่างเปล่า อสุรกายจะบริบูรณ์ แต่หากได้ยินว่ามนุษย์ทำบุญกุศลกันมาก เทวดาในที่ประชุมก็จะพากันดีใจว่า ต่อไปนี้สวรรค์จะบริบูรณ์ พวกเราจะได้เล่นนักษัตรท่ามกลางหมู่เทวดาในนคร อสุรกายจะเสื่อมสูญ ด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงมีความเชื่อกันว่า เทวดาชอบฟังธรรมและอยากได้ยินว่ามนุษย์นั้นทำบุญ เมื่อจะเริ่มพิธีการทำบุญจึงมีพิธีการสวดบทชุมนุมเทวดาก่อน ซึ่งเป็นการอัญเชิญเทวดาให้มาร่วมรับฟังธรรม และเพื่อให้เทวดามาเป็นพยานว่า มนุษย์ได้ทำบุญแล้ว ต่อมาก็จะเป็นความหมายของบทสวดมนต์ชุมนุมเทวดานะครับ บทสวดมนต์ชุมนุมเทวดานั้นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกจะเรียกว่าบทนำ ซึ่งบทนำนั้นจะแบ่งออกเป็นสองแบบครับ แบบแรกจะเป็นแบบเจ็ดตำนาน และแบบที่สองจะเป็นแบบสิบสองตำนานครับ บทนำแบบเจ็ดตำนานนั้นจะมีความหมายว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายผู้มีเมตตา จงแผ่ไมตรีจิต ด้วยคิดว่าขออานุภาพพระปริตรจงรักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมราชสมบัติ พร้อมพระราชวงศ์ พร้อมด้วยเสนาอำมาตย์ แล้วอย่ามีจิตฟุ้งซ่าน ตั้งใจสวดพระปริตร ต่อมาก็จะเป็นคำแปลของบทนำแบบสิบสองตำนานนะครับ ขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายในจักรวาลโดยรอบ จงมาสู่สถานที่แห่งนี้ ขอจงฟังพระสัทธรรมของพระจอมมุนี ผู้ชี้ทางสวรรค์และนิพพาน และส่วนที่สองครับจะเป็นส่วนของบทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา ซึ่งจะใช้เหมือนกันทั้งแบบเจ็ดตำนานและสิบสองตำนานครับ โดยจะมีความหมายดังต่อไปนี้ครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญหมู่เทพยดา ซึ่งสิงสถิตอยู่ในฉากามาพจรสวรรค์ อยู่ในกามภพ อยู่ในรูปภพ คือโสลมหาพรหม อีกทั้งเทพเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในภูผา ห้วยเหว และคูหายอดคีรี อยู่ในอากาศวิมานมาศมนเทียนทอง สิงสถิตอยู่ในเกาะแก้วเมืองหลวง และพระนครใหญ่น้อย สิงสถิตอยู่ในเคหสถานบ้านน้อย เมืองใหญ่ทั่วทุกชนบท ซึ่งสิงสถิตปรากฏในโรงศาลพระภูมิเจ้าที่ ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เร่งรีบเข้ามาในเวลาวันนี้ให้พร้อมกัน อีกทั้งเทพยดาซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้วยหนองคลองบึง บางแม่น้ำใหญ่ไพรพฤกษา ทุกย่อมหญ้าลดาวัลย์ที่เสมอกันก็ดี ไม่เสมอกันก็ดี ใช่แต่เท่านั้นเมื่อไหร่ มีอีกทั้งยักษา คนธรรพ์ ครุฑ นาคา อีกทั้งเทพเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในสถานที่ใดๆ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเข้ามายังสำนักแห่งนักปราชญ์ อาจสำแดงธรรม ดูก่อนสัปปบุรุษ พุทธบริษัททั้งหลาย ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เข้ามาสดับรับฟัง พระสัทธรรมพร้อมกัน ดูก่อนท่านผู้ประเสริฐ ยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประชุมให้พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เถิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เข้ามาสดับรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกัน ดูก่อนท่านผู้ประเสริฐ ยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประชุมให้พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เถิด ข้าพเจ้าขออัญเชิญให้เข้ามาสดับรับฟังพระสัทธรรมพร้อมกัน ดูก่อนท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประชุมให้พร้อมเพรียงกันในสถานที่นี้เถิด ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับความหมายของบทสวดชุมนุมเทวดาครับสำหรับบทสวดมนต์ชุมนุมเทวดาเชื่อกันว่าการอัญเชิญเทวดามาร่วมรับฟังธรรมนั้น จะช่วยคุ้มครองมนุษย์ให้พ้นจากภัย ความเชื่อนี้มีรากฐานมาจากคติในทางพระพุทธศาสนา เกี่ยวกับการประชุมเทพสภา การฟังธรรมของเทวดาและการบันทึกความดีของมนุษย์ เทวดาเป็นเสมือนพยานแห่งการทำบุญกุศลที่มนุษย์ได้กระทำไว้แล้ว และเมื่อได้ยินว่ามนุษย์ทำบุญมาก เทวดาก็จะพากันอนุโมทนา และส่งพลังแห่งความเป็นสิริมงคล กลับมายังโลกมนุษย์ ดังนั้นการสวดบทชุมนุมเทวดา จึงถือเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเสริมสร้างบารมี และความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตด้วยครับ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับเรื่องบทสวดมนต์ชุมนุมเทวดา ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอดวงตาเห็นธรรมจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ